ปัจจุบันนี้ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ร่วมกับคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แล้วก็สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย และอีกหลาย ๆ คณะในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เราใช้เทคโนโลยีใหม่ ๆ มาใช้ในการเรียนการสอนสำหรับพยาบาลนะคะ ตอนนี้ล่าสุดเราก็ใช้ Metaverse VR นะคะมาใช้เรื่องของให้พยาบาลเนี่ยให้การพยาบาลคนไข้ด้วยความปลอดภัยนะคะ เราเชื่อมโยงกับ KCMH Patient Safety Goal ของโรงพยาบาลนะคะ มาใช้ในเรื่องของการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าได้ประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เราต้องมาใช้ในการฝึกกับผู้ป่วยจริงนะคะ ขณะนี้เราใช้เทคโนโลยีแบบนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนซ้ำๆได้จนน้องมีความมั่นใจ น่าสนุกมาก ๆ เลยนะคะ ตอนนี้ฝ่ายการพยาบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เราเริ่มไปแล้วนะคะ ด้วยเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ Metaverse VR มาใช้ในการเรียนการสอนสำหรับพยาบาล Postgrad ของเรานะคะ ตามมาด้วยกันนะคะ